สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะคลิป Vdo เกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะคะ โดยใช้อุปกรณ์ในการช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะ ซึ่งสมาชิกในในการทำ Vdo ของเราวันนี้นะคะ มีทั้งหมด สี่ ท่านค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวฉันตชาพาติค่ะ เป็นผู้ช่วยเหลือคนที่สามค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวขวัญแก้วดาอ่ำค่ะ ผู้ช่วยเหลือคนที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิชการสายศรีค่ะ เป็นผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดวงทองป้องกันค่ะ เป็นผู้ป่วยค่ะ
ค่ะสำหรับอุปกรณ์ในการช่วยเหลือนะคะ มีทั้งหมด สี่ ชนิดนะคะ ได้แก่
Belt ค่ะ
Head Immobilizer ค่ะ
Hard collar ค่ะ
Spinal board ค่ะ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย
จากสถานการณ์เป็นผู้ป่วยขับรถจักรยานยนต์ชนเสาไฟฟ้า โดยเราจะเริ่มจากการประเมินสถานการณ์โดยรอบ และประเมินผู้ป่วย ซึ่งการประเมินผู้ป่วยจะประเมินตามหลัก A B C D E จะต้องมีการเรียกผู้ป่วยเพื่อประเมินความรู้สึกตัว A Airway คือการดูทางเดินหายใจของผู้ป่วย B Breathing คือการดูลักษณะการหายใจของผู้ป่วย C Circulation คือการดูชีพจรของผู้ป่วย ซึ่งในกรณีนี้ผู้ป่วยยังมีชีพจร และยังมีสติอยู่ การเคลื่อนย้ายผู้ป่วย จะเริ่มจากการใส่ hard collar โดยวัด hard collar ให้เหมาะสมกับคอของผู้ป่วย ผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยคนที่หนึ่งจะประคองและล็อกศีรษะของผู้ป่วยไว้ตลอด ผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยคนที่สองจะทำการใส่ hard collar ให้กับผู้ป่วย จากนั้นเช็ค hard collar ให้อยู่ตรงกึ่งกลางในแนวเดียวกับจมูก คาง และหน้าอกของผู้ป่วย จากนั้นจะเป็นการเคลื่อนผู้ป่วยขึ้น spinal board ผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยคนที่หนึ่งจะประคองศีรษะผู้ป่วยในท่า Hand Grip Change โดยผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยคนที่สองและผู้ช่วยเหลือคนที่สามจะช่วยกันพลิกตะแคงตัวผู้ป่วยในท่า log roll โดยจับแขนผู้ป่วยด้านตรงข้ามที่จะพลิกตัว มาพาดไว้บริเวณหน้าอก จับประคองบริเวณไหล่ สะโพก และเข่า โดยผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งให้สัญญาณในการพลิกตัวผู้ป่วย
หนึ่ง สอง ส
จากนั้นตรวจดูบาดแผล การบาดเจ็บ บริเวณหลัง รวมทั้งขาของผู้ป่วย แล้วนำ spinal board ตั้งเฉียงขึ้น นำผู้ป่วยวางลง spinal board เคลื่อนผู้ป่วยให้ตรงและพอดีกับ spinal board ในแนวเฉียง
เตรียมตัวเคลื่อนผู้ป่วยมาข้างหน้า หนึ่ง สอง สาม
จะไม่ลาก หรือขยับตัวผู้ป่วยไปมา อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บเพิ่มขึ้น โดยการสอดมือไว้บริเวณใต้รักแร้ และสอดมือไว้ใต้สะโพกของผู้ป่วย จากนั้นจะให้ผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยคนที่สอง ประคองศีรษะในท่า Hand Grip Change จนกว่าผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยคนที่หนึ่งจะทำการใส่ Head Immobilizer จนเสร็จ โดยใส่ให้ชิดหูและไหล่ รัดตึงบริเวณคิ้วและใต้คางให้เรียบร้อย ผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยคนที่สามทำการรัดเข็มขัดหรือเบลต์บริเวณหน้าอก สะโพก และเหนือหัวเข่าให้ผู้ป่วย จากนั้นทำการยกเคลื่อนย้ายผู้ป่วย โดยจะใช้ผู้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยจำนวนทั้งหมด สี่ คน โดยจะให้ผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยคนที่หนึ่งเป็นคนส่งสัญญาณในการยกเคลื่อนย้ายและวางผู้ป่วย
ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอที่จบไปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปวิดีโอตัวอย่างการช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะ โดยใช้อุปกรณ์ในการช่วยเหลือนะคะ ก็สมาชิกของกลุ่มเรานะคะ ก็หวังว่าผู้ที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ สามารถนำไปใช้ในการเจอผู้ป่วยระหว่างทางได้นะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ